วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
มาร์เซ ข่าวดีคือเอเมซอนพันไมรีแบ็กซ้ายพันโทษแบนกลับมา แต่สองประการหลังเบนจาแมงปาวาดและนายเยฟอาเกิดต้องเล่นอย่างระมัดระวัง เนื่องจากมีใบเหลืองคาดโทษ ถ้าเกมนี้โดนจดชื่อจะติดโทษแบนเกมหน้าทันที นอกจากนั้นอาเกิดยังต้องเช็คความฟิตเนื่องจากเจ็บโคนขาหนีบ ขณะที่อาเมดตราเล่และอาเมียมูริโยเจ็บกล้ามเนื้อฉีก ส่วนแนวรุกอามินชูรี คาดว่าต้องพักถึงเดือนมกราคม เนื่องจากปัญหาเจ็บหัวไหล่ โรเบโต เดอเซบีกุนซือชาวอิตาเลียนจะไม่ปรับทัพแนวรุกจากตัวเก่งอย่างเมสันกรีนวูด อีกอร์ไปเซา และปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง โดยลายหลังทำหนึ่งประตูสองแอสซิสต์ในเกมล่าสุดที่ชนะนีดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แดนกลางได้ปีแอร์เอมิลฮอยเบียก พร้อมกลับมาลงสนาม หลังได้พักในเกมล่าสุด ส่วนฟากุนโดเมดินากองหลังอาร์เจนตินายังคงชวดลงสนามต่อไป นิวคาสเซิลเกมล่าสุดที่ชนะแมนซิตี้ ลุยอิสฮอลถูกเปลี่ยนตัวออกท้ายเกม กระนั้นเอ็ดดี้ฮาวมั่นใจว่าแบ็กซ้ายรายนี้แค่เป็นตะคริว หลังไม่ได้ลงสนามมานานเนื่องจากบาดเจ็บไม่ได้เจ็บแต่อย่างใด นอกจากนั้นทีมยังได้แดนเบิร์นพ้นโทษแบนในลีกกลับมา ส่วนคีแรนทิปเปียกองหลังเจ็บเล็กน้อยและแอนโทนีกอร์ดอนคนขาหนีบ ยังไม่หมดโอกาสลงเกมนี้ อย่างไรก็ตามวิลโอซูล่าข้อเท้ายูอันวิซ่าหัวเข่า และแฮร์รี่สันแอสลีย์ต้นขาหมดสิทธิ์ลงสนาม โชยลินตัน มิดฟิลด์พันดุมีใบเหลืองคาดโทษ เกมนี้ต้องเล่นอย่างระวัง ถ้าโดนจดชื่อจะพลาดเกมกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน สิบเอ็ด ผู้เล่นตามคาด มาร์เซย์ สี่ สอง สาม หนึ่ง เคโลนิโม ลุยยี่ ทิโมธีเวอา เชอร์แมงปาวาด เลโอนาร์โด บาเลดี เอเมซอน พันไมรี เจฟฟรีย์ กองดกเบีย ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบียก เมสัน กรีนวูด อังเคล โกเมส อีกอร์ ไปเซา และปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง นิวคาสเซิล สี่ สาม สาม นิกโปรบ ติโน ลิฟบราเมนโต สเวน บอตมัน มาลิกเทอาว แดนเบิร์น บรูโน่ กินมาไล ซานโด โตนาลี โชเอลลิงตัน จาคอบ เมอร์ฟี่ และฮาวิบาร์นส์ สนามสตาร์เวโรโดม ผู้ตัดสินมาริซิโอ มาเรียนี อิตาลี มาร์เซย์ปลดล็อกหลังชนะเกมล่าสุดเก็บ สาม แต้มแรกจาก สี่ เกมรอบลีก เฟด อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง โดยเฉพาะแนวรุกที่ใส่สกอร์ได้ต่อเนื่องที่เด็ดที่ขาดเหนือกว่าเรทนี้น่าเชียร์นิวคาสเซิลมีสิทธิ์เบียดชนะมากกว่านิดๆ ผลที่คาดมักเซแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งต่อสอง